สวัสดีครับผม josave TV อยู่กับเกม Counter Strike ไม่มี เออใช่ Strike ใช่ แค่ไม่มีโกเฉย ทำไมทีม อืม ทุกรูปต้องมีหมา
Let's do this and get back in time for chow. Decoys out.
ยกเว้นยกเว้นหน้ายกเว้นหน้าเดียวเลย
Right on.
รอดได้ไงวะ ก็ผมรอดได้ไง ฮะ ก็ผมรอดได้ไง
Let's go. Laying down smoke. Smoke. Grenade out.
โอ้
We're in the clear, lads.
ยอดไปเลย เนี่ยต่อไปเขาจะบุกบี เชื่อผม ต่อไปเขาจะบุกบี ซื้อไปเลย ไม่รู้แหละผมใช้ไม่เป็นอย่าถามเรื่อง เรื่องการใช้ระเบิดกับผม ผมใช้ไม่เป็นระเบิดทรงระเบิดสูตรไม่มี เคว้งเพียงไปเถอะ
Throwing fire. Throwing smoke. Throwing smoke. Throwing grenade. Grenade. Throwing fire. Deploying flashbang. Throwing a grenade.
คุณเคลี้ยงไปเถอะ โอ้โห
Flashbang.
Good stuff.
เชื่อผมเคลี้ยงเคลี้ยงไปเถอะ คุณไม่ได้คุณเคลี้ยงเคลี้ยงไปก่อน บีอีกแน่เชื่อผม มีอะไรเคลี้ยงไปเถอะ มีอะไรเคลี้ยงไปให้สุด
Gear up. We aren't going on a windy walk here. Incendiary out. Throwing fire. Laying down smoke. Incendiary. Grenade out. Throwing flashbang. Flashbang. Incendiary. Smoke. Laying down smoke.
เคลื่อนเบิดไฟไป
Decoys out. Oh, it's a piece of cake, so it is.
ระแวงทุกรอบด้าน เมื่อเรา เอาล่ะคราวนี้มันคงไม่มาแล้ว ดูลูกบ่าย
They're gonna wish they were never born.
สเต็ปง่ายถ้าคุณมีระเบิดมืออย่างนี้คุณเคลี้ยงไปละ เคลี้ยงไปเงี้ยเคลี้ยงไปละ
Fire in the hole. Incendiary out. Throwing smoke. Throwing a grenade. Incendiary out.
เคลี้ยงไปละ
Grenade out.
มันก็ต้องโดนอยู่แล้วแหละเคลี้ยงไปเงี้ย
Smoke.
ถ้ามีศัตรูมานะ
Throwing fire.
มันมีอยู่แล้วล่ะ ถ้ามันกระโดดขึ้นไม่ได้
We took the piss out of them.
ยิงตัวโดนอีกตัว สุดยอดแล้ว ยิงตัวโดนอีกตัว เออ เรายิงตัวหลังข้างหลังเขานะ <laughs> ไอ้นี้มันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ สวัสดีเพื่อน
These fellas are gonna regret waking up this morning. Deploying flashbang. Grenade out. Incendiary. Deploying flashbang.
ไฟช่วยทุกอย่าง แต่ว่าเมื่อคุณปาไฟไปแล้วมันล้มเหลวก็ เหมือนเดิม ที่ปาไฟติดแค่ตรงนี้
Grenade.
คนไทยเราต้องไปเป็นตัวนำ
Incendiary.
นำเส้นทาง
Laying down smoke. I'm defusing the bomb. That's how we roll.
เห็นตัวเลขด้วย สุดยอดไปเลย
This day right here is where we end this.
อ้าว อยู่ดีทำไมวิ่งมาหาเรา
Grenade out. Throwing smoke. Throwing flashbang. Incendiary. Throwing fire. Grenade out. Throwing fire. Throwing fire. Grenade.
ไม่รู้แหละ ลงตรงไหนปาปาไปก่อน
Laying down smoke.
ลงตรงไหนไม่รู้ครับ ปาปาไปก่อนเราก็โดนไปหลายนัดด้วยนะ
All right, all right.
แล้วก็ไม่เห็นซะด้วย ระเบิดฝั่งนู้นแล้วก็ไม่ได้เก็บมาซะด้วย หืม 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 อะไรอ่ะอ่ะ อ่ะ
Let's have at it, mates.
อ้าว อ้าว
Incendiary out. Incendiary.
ซื้อไม่ได้
Deploying decoy.
อ้าว
Throwing smoke.
อ้าว เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้
Throwing fire.
ทำไมคานไม่เข้า นี่วะ เมื่อเธอนั้นเลือกเขา
Throwing a grenade.
โอ้โห
Throwing fire. Now we're getting stuck right into them.
อุ้ย คราวนี้ผมว่าต้องบุก บีแล้ว บุก เอ หลายรอบแล้ว มันไม่ชนะบุก
Let's go, fellas.
บี ไปเพื่อ บอกฝั่งนู้นนะ เนี่ยเพื่อนก็รู้นะ
Grenade out.
ยังไงแม่งก็ต้องมาบุก บี
Smoke. Fire in the hole. Throwing flashbang. Incendiary in the area. Incendiary. Decoy. Grenade out. Throwing smoke. Grenade.
โอ้โห ระแวงเลยคราวนี้
Oh yeah, that's beautiful.
สติกเกอร์เพื่อนเยอะดี สติกเกอร์เยอะดี
Move it, son. Throwing fire. Smoke. Throwing fire. Grenade out. Grenade out. Incendiary out. Incendiary out. Deploying flashbang. Throwing fire. Laying down smoke.
น่ากลัวทุกช็อต
Grenade out.
เห็นขาแล้วไง ก็เห็นขาเขาไง เดี๋ยวค่อยเดินมาคุยกันก็ได้เพื่อน
You're right on. You're right on.
ตีฝั่งหนึ่งก็รอบคอบนะ หลังจากที่เขายิงขาผมอะ สงสัยดวงเขาไม่ขึ้น
Get ready. This is a free fire zone. Incendiary out.
สรุปดวงผมมีบ้างไหมเนี่ย
Smoke. Throwing grenade. Grenade. Incendiary. Throwing smoke. Incendiary. Decoys out. Laying down smoke. Throwing fire.
ไม่ต้องทำอะไรหรอกมั้งเกมนี้
Let's give it to the boys.
Throwing fire. Laying down smoke. Incendiary out. Flashbang. Grenade out. Throwing smoke.
โอ้โห เข้าหัว โอ้ย แมวไม่ถูกกับหมา หมาไม่ถูกกับแมว ดูสิ แมวหนึ่งหมาสอง เขาเป็นแมวหรือเขาเป็นสิงโต อืม ซุ่มเงียบ สงสัยน่าจะเป็นสิงโต ลูกเหมือนสิงโตจะโดน โดน โอ้โห เขาเป็นสิงโต ช่างแข็งแกร่ง ในคลิปยาวผมตัดเป็นสอง part นะ โอเค แม่ เขาเป็นสิงโต
This is our fight.
ทำไม ทำไมตัวละครผมดูยากจน ถือแค่มีดอะ คนอื่นถือ
We must win.
ค่อยเก็บปืนเพื่อนเอาครับ สูตรผมชอบมาดักตรงนี้ครับ เคยดูว่าเพื่อนวิ่งไปปุ๊บมันจะมีตัววิ่งมา โอ้โห เนี่ยผมว่าเกมยื้อ ถึงผมบอกก่อนไงล่วงหน้าว่าถ้าคลิปยาว ผมจะตัดเป็นสอง part มันไม่น่าจะยาวนะ ถ้าพูดถึง
Come on, come on, let's go!
ทีมผมเริ่มโยนเกมกันแล้วครับ
Someone must recover the bomb.
ดูไงว่าเพื่อนโยนเกมหรือไม่ ก็ดูจากการยืนอยู่เฉย โอ้โห แม็กนัมมันยิงตรงขนาดนี้เลย
This is easy. We kill them and then we go home.
ให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ละ เพื่อนโยนครับเดี๋ยวผมโยนบ้าง ผมมีวิธีโยนของผมอยู่ เจ็บนะ คันจมูกเลย เนี่ยพอใช้สมาธิจะคันจมูก เป็นเรื่องปกติ สำหรับผมนะ
We will make them regret this day.
สมาธิ ทุกอย่างล้วนแล้ว
Throwing smoke. Throwing a flashbang.
ทำไมรู้สึกว่า เกมนี้อยู่ดีก็จริงจัง
Activating the bomb.
นึกไปพูดปุ๊บผมจะแห้งแป๊บเพราะสมาธิไม่มีถ้าเงียบเลยคลิปก็จะเงียบอ่ะ ชยานักฆ่าสี่ศพ ฆ่าสี่คนมากที่สุดหนึ่งโอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย